สวัสดีค่ะทุกคนคะต่อเนื่องกันที่วัดที่สองนะคะก็คือวัดวรเชษฐารามนะคะเดินถัดมาจากโลกยสุธานิดเดียวนะคะอย่างที่บอกว่าตรงนี้มีวัดอยู่ติดติดกันเนี่ยสามวัด กี้ไม่มั่นใจเลยว่าเราจะสามารถไป drop ที่วัดวรโพได้หรือเปล่านะคะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเหมือนแบตเตอรี่จะหมดนะคะไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเราไม่อยากรีบด้วยนะคะเพราะถ้ารีบเดี๋ยวพูดพูดไม่หมดไงนะคะข้อมูลบางอย่างมันก็สำคัญมากนะคะ โบสถ์หลังนี้ค่ะทุกคนอันนี้คือเป็นเอ๊ะเดี๋ยวนะ เออใช่ใช่ใช่โบสถ์โบสถ์ <laughs> เพราะว่ามีเสมาอยู่ด้านหน้าทุกคนเห็นไหม เนี่ยค่ะเสมาด้านหน้าจริงๆแล้วที่เนี่ยยืนข้างนอกก็ถ่ายรูปสวย แต่สาเหตุที่กี้เข้ามาถ่ายในนี้ก่อนเริ่มจากตรงนี้ก่อนเพราะว่าหนึ่งในเนี้ยพอมีคนเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็เกรงใจเขาอีกตามระเบียบนะคะเนี่ยค่ะกี้ก็เข้ามาไหว้ท่านนะคะดอกไม้เรียบร้อย พระพุทธรูปที่นี่นะคะเป็นปางมารวิชัยนะคะเป็นศิลปะปางมารวิชัย จริงๆแล้วหลักในการดูพุทธรูปเนี่ยไม่ยากนะคะถ้าเรารู้เรื่องพระพุทธรูปแล้วเนี่ย ดูท่านั่งเขาเรียกว่าเขาเรียกดูอะไรนะ เอ่อพุทธลักษณะเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าเป็นปางอะไรปางอะไรนะคะก็ขอบคุณข้อมูลจากวังจันทร์เกษมนะคะวันนั้นที่เข้าไปที่วังจันทร์เกษมนะพิพิธภัณฑ์เนี่ยทำให้กี้ได้ข้อมูลเรื่องพระพุทธรูปมาเยอะเลยนะคะ เอ่อลักษณะของปางมารวิชัยก็คือนั่งท่าขัดสมาธิแบบนี้ค่ะนั่งขัดสมาธิแบบนี้ มือซ้ายเนี่ยวางอยู่บนเอ่อพระเพลาหรือว่าตัก แล้วก็มือขวาเนี่ยพระหัตถ์อ่ะพระหัตถ์พระหัตถ์ขวาเนี่ยเอ่อวางอยู่บนพระชานุหรือว่าหัวเข่าเห็นไหมคะแล้วก็คือทิ้งทิ้งน้ำหนักเอ่อเขาเรียกอะไรนะปะนิ้วทุกนิ้วเนี่ยก็คือเอ่อ ทิ้งตามแรงโน้มถ่วงนะคะลงสู่ผืนปฐพีนะคะเป็นที่มาที่ไปของปางมารวิชัยนะคะหรือว่าปางชนะมารนั่นเองกี้เคยทำเรื่องพวกนี้ทำเรื่องนี้ไปแล้วนะคะทำเป็น เอ่อเป็นข้อมูลเฉพาะเลยอะว่าที่มาที่ไปของปางชนะมารหรือปางมารวิชัยเนี่ยคืออะไรนะคะโอเคสวยมากค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพระพุทธรูปที่เนี่ยยิ้มนะคะ เนี่ยวันนี้เราได้เห็นใกล้ๆแล้วก็โชคดีมากที่เรามาตอนก่อนเที่ยงนะคะเราก็จะได้เห็นชัดหน่อยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะว่ายิ้ม ยิ้มเห็นไหมคะพระพักยิ้ม นะคะพระพักยิ้มแต่ว่าเอ่อเศียรเนี่ยนะคะจะไม่มีจะไม่มีเป็นเขาเรียกเป็นตุ่ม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 เขาเรียกว่าเม็ดพระศกใช่ไหมเออจะไม่มีนะคะรูปแบบเป็นลักษณะเหมือน เหมือนแบบ เหมือนรวบผมแล้วก็ทำเป็นจุกๆอะประมาณนี้ค่ะประมาณนี้แหละนะคะคือจริงๆถ้าดูจากท่านั่งอะก็คือเป็นปางมารวิชัยแต่อย่างที่กี้บอกไปแหละว่ารูปรูปร่างอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการขมวดผมหรือว่าเอ่อ อื่นๆที่เป็นดีเทลอื่นๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับยุคกับสมัยในแต่ละช่วงที่เขาก็จะปั้นหรือว่าทำออกมานะคะแต่ว่าลักษณะอย่างนี้คือปางมารวิชัยนะคะเนี่ยอันนี้นะคะสวยค่ะทุกคนนะคะแล้วก็อุโบสถหลังนี้ไม่ใหญ่นะคะพออุโบสถหลังไม่ใหญ่เนี่ยมันยิ่งตอกย้ำนะคะว่ามันน่าจะเป็นวัดที่สร้างในช่วงอยุธยาตอนกลางลงมา กลางหรือปลายลงมานะคะเพราะว่าเขาก็บอกกันอยู่ว่า <laughs> วัดนี้น่าจะเกี่ยวเนื่องกับพระนเรศวรนะคะซึ่งพี่ก็เคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วแหละนะคะต้องต้องลงไปย้อนดูเอาอะเพราะถ้าขืนพูดอีกนะมันก็จะแบบใช้เวลาเยอะในการพูดแต่ละคลิปแต่ละคลิปไงกลายเป็นซ้ำไปอีกนะคะ อ่ะเนี่ยค่ะด้านหลังจะมีประตูทางออก ด้านหน้าเข้าได้สองนะคะส่วนตรงนี้มันจะเป็นเหมือนนะเป็นหน้าต่างเข้าไม่ได้ ถ่ายออกไปก็จะเห็นเนี่ยเห็นไหมคะเสมา ตั้งอยู่เสมาก็ไม่ใหญ่เห็นไหมคะพอเสมาไม่ใหญ่นะมันก็ตอกย้ำเลยว่ามันเป็นอยุธยาตอนกลางหรือตอนปลายลงมาแต่ถ้าเสมาอันขนาดนี้รับรองนะคะว่าไม่ไม่ใช่ตอนปลายแน่ ถ้ายืนมุมนี้ก็จะเห็นพระพุทธรูปได้เต็มๆนะคะ นะคะแล้วก็รอบๆเนี่ยฐานสุกชีแล้วก็มีเป็นลักษณะเหมือนฝั่งอนุนะคะประดิษฐานพุทธรูปนั่งเต็มไปหมดเลยนะคะ อืม เข้ามาในนี้แล้วรู้สึกสบายใจยังไงบอกไม่ถูกนะคะคือวัดนี้รู้สึกเหมือนสงบสงบนะคะไม่น่าไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมคนถึงมากันเยอะนะคะ อ่ะทุกคนคะเดี๋ยวเรามาด้านนอกกันได้ละนะคะ ก็เนี่ยค่ะมาวัดนี้นะคะต้องหาเวลาดีๆเพราะว่าถ้าคนมาเยอะๆนะคะเราจะเข้าไปข้างในก็เกรงใจเขาอย่างที่บอก มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยค่ะทุกคน กี้เคย กี้เคยถ่ายวัดนี้นะคะเก็บภาพที่เนี่ย ถ่ายไปน่าจะสักมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย รูป <laughs> คือถ่ายไปเรื่อยๆเพราะวัดสวยวัดสวยนะคะเนี่ยมุมนี้ก็จะได้เห็นพระพุทธรูปอยู่ในอยู่ในอยู่ในอุโบสถใช่ไหมถ่ายผ่านประตูเข้าไปใช่ไหมแต่พอมามุมนี้ก็จะได้อีกฟีลหนึ่งก็คือแบบเนี่ยค่ะเห็นไหมเนี่ยอ่ะแอบแอบเห็นไหม ก็จะเห็นพระพุทธรูปอยู่ข้างในประมาณเนี้ยจับมุมให้ดีอะนะคะโอ้สายถ่ายภาพเก่งอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วง มุมนี้ก็เห็นเหมือนกันนะคะแต่คิดว่ามุมนู้นน่าจะสวยกว่า ก็สวยทุกมุมอะค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาทางด้านหน้าต่างเห็นไหม หน้าต่างไม่น่าจะเห็นนะคะเห็นไหมเนี่ยเห็นเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเห็นไม่หมดนะคะ เห็นไม่หมดจริงๆค่ะทุกคนจะเห็นแค่นี้นะคะเห็นไหมคะ ซึ่งถ้าเทียบกันกับที่วัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยเวลาที่เราไปส่องตรงตรงหน้าต่างของเอ่อวิหารของพระนอนเขาอะจะเห็นพระพักตร์ของพระนอนเต็มเลยนะคะก็แล้วแต่รูปแบบของแต่ละที่นะคะแต่ที่มองว่าที่นี่สวย แล้วก็ เสมาของที่นี่นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นอยุธยาตอนกลาง ตั้งอยู่บนฐานที่ค่อนข้างสูงอยู่นะคะเห็นไหมคะ แต่เป็นลักษณะของเสมาใบเดียวไม่ใช่ใบคู่นะคะเป็นตอนกลางแน่ๆอยู่แล้ว ข้างหลังมีทางขึ้นไปอย่างที่บอกไปค่ะแล้วก็ด้านหลังนี่ เออนี่นี่นี่เห็นไหม เห็นไหมคะ งามขนาดอะ สวยมากนะคะวัดนี้กี้ว่า คือ จะพูดว่าไงดีนะ คือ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  วัดวัดบางวัดเนี่ยนะคะมันมันเหมือนกับว่า คือวัดเนี้ยไม่ได้ใหญ่นะพื้นที่ไม่ได้ใหญ่เลยเท่าที่กี้ดูคำนวณด้วยสายตาเนี่ยไม่ได้ใหญ่นะคะจัดว่าเป็นวัดขนาดเล็กด้วยซ้ำแต่ คือคนสร้างคงสร้างด้วยความแบบพินิจบรรจงมากอะนะคะคือแบบ คือเสกสรรปั้นแต่งอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ <laughs> มันรู้สึกว่าเออมัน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 ดูเรียบๆแต่ว่ามันดูมีอะไรอะนะคะวัดนี้สวยสวยจริงๆค่ะ สมแล้วค่ะที่คนมากันเยอะนะคะนอกจากว่าจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระนเรศวรแล้วกี้ว่าความสวยของวัดอะทำให้คนมากันด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ อีกมุมหนึ่งของอุโบสถยืนอยู่ทางด้านหลังนะคะส่วนฝั่งนี้จะเป็นวิหาร พระพุทธรูปองค์นี้กับองค์ข้างในเนี่ยเป็นปางเดียวกัน ปางเดียวกันไหมเดี๋ยวไม่ใช่พูดไปแล้วเรื่อยเปื่อยนะคะ เอาใหม่ดูใกล้ๆก่อนใช่ใช่ใช่เป็นปางมารวิชัยเหมือนกัน แต่ว่าข้างในอ่ะจะยิ้มแต่ข้างนอกไม่ยิ้มนะคะ ข้างนอกไม่ยิ้มนะคะ เศียรก็จะเป็นทรงอย่างนั้นเห็นไหมคะจะเป็นลักษณะเหมือนไม่มีเม็ดพระศกนะคะจะเป็นเรียบๆอย่างนั้นแล้วมีกระหมวดจุกขึ้นไปแบบนั้นนะคะประมาณนี้ เนี่ยค่ะฐานชุกชีก็ประมาณนี้นะคะเสาเป็นสี่เหลี่ยมด้านหน้า แล้วก็บริเวณของวิหารเนี่ยจะตรงกับทางออกของกำแพงแก้วทั้งหมดเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะทุกคน อ๋อเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ขอเดินไปดู เจดีย์ ระฆังของที่วัดวรเอ่อวัดวรเชษฐารามแห่งนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่หลังพระนะคะทุกคน อืม อันนี้คือเจดีย์ระฆังที่วัด เอ่อวรเชษฐารามแห่งนี้ กี้พูดให้ฟังหน่อยหนึ่งก็ได้ค่ะว่าจริงๆแล้วทำไมทำไมคนถึงมาวันนี้กันเยอะใช่ไหม มันมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะทุกคนเอ่อเขามีความเชื่อในเรื่องของการ เอ่อพูดคุยในเรื่องของประวัติศาสตร์นี่แหละนะคะเขาบอกว่าวัดเนี้ยนะคะมันน่าจะเป็น วัดที่มีการนำพระบรมศพของพระนเรศวรน่ะ มา ถวายเพลิงศพที่นี่ แล้วก็อาจจะมีการเอาพระบรมอัฐิบรรจุเอาไว้ที่เจดีย์แห่งไหนสักที่หนึ่งที่บริเวณวัดนี้แต่ในชั้นหลังเนี่ยนะคะเขาน่าจะ เอ่อเปลี่ยนความคิดไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าล่าสุดจากข้อมูลเนี่ยเหมือนกับว่า วัดวรเชษฐ์อีกวรเชษฐ์หนึ่งที่อยู่ด้านนอกเกาะกี้ก็เคยไปที่นั่นมาหลายรอบแล้วนะคะ วัดนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นที่ถวายเพลิงพระศพพระนเรศวรนะคะแล้วก็เจดีย์ปางองค์ใหญ่ๆอะค่ะเขาก็บอกว่าเป็นที่บรรจุอัฐิของพระนเรศวรในชั้นหลังนี่เขารู้สึกว่าน่าจะไม่ใช่แล้ว เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระบรมศพน่าจะถูก อัญเชิญมานะคะแล้วก็มาตั้ง ทำพระเมรุมาตรขนาดใหญ่เลยที่บริเวณแถวๆหน้าวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรสมัยก่อนแถวๆโซนนั้นนะคะบริเวณตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่าจักรวรรดิมันจะเป็นพื้นที่โล่งกว้างมากนะคะจะมีการสร้างพระเมรุมาตรทุกคนนึกภาพพระเมรุมาตรไหม เหมือนเอ่อเวลาที่ ยกตัวอย่างอย่างอ่ะงาน งาน ถวายเพลิงพระบรมศพของรัชกาลที่เก้าที่ผ่านมาทุกคนจำได้ปะที่เขามีการตั้งพระเมรุมาตรกันไว้ที่สนามหลวงอ่ะนั่นแหละเหมือนกันเขาบอกว่าที่หน้าบริเวณวัดหลวงพ่อมงคลบพิตรอ่ะมันน่าจะเป็นลานที่เป็นจักรวรรดิเป็นพื้นที่กว้างแล้วก็อัญเชิญพระบรมศพมาแล้วก็ทำพระเมรุมาตร ตั้งพระบรมศพไว้ที่นั่นนะคะแล้วก็หลังจากถวายเพลิงศพแล้วก็นำพระอัฐิเนี่ยเอาไปบรรจุเอาไว้ที่ท้ายจรนำที่วัดพระศรีสรรเพชญตรงบริเวณวิหารจรนำตรงข้างๆกับเจดีย์พระบรมไตรโลกนาถที่กี้เคยพาทุกคนไปเพราะว่าพระศรีสรรเพชญเป็นสุสานหลวงนะคะประมาณนั้นแต่นะคะเมื่อกี้ตอนที่กี้เดินเข้ามาเนี่ยก็แอบไม่ใช่แอบไปดูหรอกเดินไปดูป้ายของที่วัดนี้อยู่หน่อยนึง เขาก็มีข้อมูลบอกแล้วว่า เอ่อในงานในงานถวายเพลิงพระศพพระนเรศวรเนี่ยคือมีการตั้งพระเมรุมาตรสูงถึงเท่าไหร่นะ เป็นหลายเป็นหลายเส้นอะนะคะเป็นหลายเส้นเส้นคือหน่วยนะคือหน่วยของความสูงนะแล้วก็อัญเชิญพระสงฆ์มาเอ่อนิมนต์พระสงฆ์มาประมาณเป็นหมื่นรูปอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะแต่เขาก็ไม่ได้ฟันธงว่าเป็นวัดนี้นะคะที่เป็นการถวายเพลิงพระศพอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงนะกี้พูดเรื่องนี้อีกแล้ว กี้มองว่า ใครเชื่อในทิศทางไหนก็ก็ทำไปในทิศทางนั้นละกัน ขอให้มันเป็นเชื่อในสิ่งที่มันแบบไปในมุมที่มันเป็นโพสิทีฟอะ คือถ้าใครอยากจะเชื่อว่าที่นี่เป็นที่บรรจุอัฐิพระนเรศวรหรือว่าที่ถวายเพลิงพระศพพระนเรศวรก็ มันก็ก็แล้วแต่จะเชื่อไงก็ดีป่ะล่ะจะได้มีคนเข้ามาไหว้พระเข้ามาทำในสิ่งที่มันดีงามอะที่มองว่ามันก็ก็ตามนั้นแต่ที่ว่าแค่พูดให้ฟังเฉยๆว่าในชั้นหลังเนี่ยเขามีการเหมือนพิสูจน์กันแล้วไงคะว่าจริงๆแล้วจุดที่ ถวายเพลิงพระศพอ่ะมันน่าจะเป็นแถวๆหน้าจักรวรรดิตรงนั้นมากกว่านะคะ เอาประมาณนี้เหมือนกันเพราะว่ากี้เองก็เป็นคนที่ตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะคือเราสงสัยไงว่าโอ้โหพระมหากษัตริย์ที่แบบยิ่งใหญ่แต่ขนาดนั้นอะทำไมถึงข้อมูลแบบ การสวรรคตก็ดูแบบ ดูแบบไม่ค่อยรู้ว่าเอ๊ะสรุปแล้วยังไงเป็นอะไรกันแน่อะไรเงี้ยนึกภาพออกไหมเออ วันนี้กี้มีโอกาสได้เดินขึ้นมาบนเจดีย์ของที่วัดวรเชษฐารามปกติกี้ไม่เคยได้เดินขึ้นมาบนนี้เลยนะ เห็นไหมคะมันเป็นฐานพระทักษิณที่ไม่มีระเบียง เห็นไหม เห็นปะ เป็นฐานพระทักษิณที่ไม่มีระเบียงนะคะเป็นระฆังกลม นะคะแล้วข้างบนก็เป็นระฆังทรงคล้ายๆทรงลังกาเหมือนวัดพระศรีเลยแต่ว่ารูปแบบจะสั้นกว่านะคะ ยอดก็มีฐานบัลลังก์อะไรก็ว่ากันไปนะคะมีทางลง เดี๋ยวนะ ที่ตะวันตกไม่ลงไม่ลงไม่ได้ปะ ฝั่งนี้ลงไม่ได้ฝั่งนี้ลงไม่ได้นะคะฝั่งนี้ลงไม่ได้นะคะลืมบอกไปค่ะทุกคนวัดนี้มีน้ำล้อมนะมีน้ำล้อมอารมณ์เดียวกันกับวัดหัสดาวาเลย วัดวังชัยอะไรประมาณอย่างเงี้ย ฝั่งนี้ก็มีบันไดทางลงนะคะเห็นไหม มีบันไดทางลง เห็นไหมคะ อ่า อันนี้เป็นเจดีย์ประธาน คือถ้าช่วงที่เขามีเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาผ้าเหลืองๆมามาห่มองค์เจดีย์ด้วยนะที่เนี่ยนะคะ ต้องลองติดตามอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะอ่ะ อันนี้คือมุมศาสตร์ไปทางด้านนู้นนะคะ สวยไหม งามนะคะ วัดเนี้ยสวยจริงๆนะคะกี้บอกเลยว่า คือกี้บอกไม่ได้ว่ามันสวยเพราะอะไรนะแต่เรารู้สึกว่า วัดเนี่ยเราไปมาเยอะไงพอเราไปมาเยอะเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า บางวัดมัน คือบางวัดอะสวยแต่บางวัดมันมีเสน่ห์ ไปแล้วต้องไปซ้ำไปแล้วต้องไปซ้ำอย่างวัดพระศรีสรรเพชรเนี่ยโอ๊ยไปจนแบบว่า <laughs> ไม่รู้จะไปเยอะไปไหนเหมือนกันนะคะบางทีก็ถามตัวเองเหมือนกันว่าจะไปเยอะไปไหนเนี่ยประมาณอย่างนี้นะคะวัดราชบูรณะอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ สวยงามมากค่ะทุกคนจริงๆอะกี้อยากจะเดินลงบันไดนี้ไปนะแล้วก็ไปเดินไปทางนู้นใช่ไหมแต่ไม่เอาดีกว่านะคะ เพราะว่าคลิปมันเริ่มจะยาวแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันที่วัดวรโพนะคะทุกคน ทางขึ้นมีแค่สองค่ะทุกคนทางด้านทิศใต้กับทิศเหนือ ตะวันออกตะวันตกไม่มีทางขึ้นลงนะคะเห็นไหม แต่ว่าสาดไปก็จะเห็นพระพุทธรูปที่วิหารแต่อย่างที่กี้บอกไปนะคะสมัยก่อนนะวิหารนะมันเต็มหมดมันมีผนัง เราจะไม่เห็นพุทธรูปแบบนี้หรอก นะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันโดนเผาโดนทำลายไปอย่างเงี้ยมันก็เหลือให้เราเห็นแบบนี้มันก็เป็นมุมหนึ่งที่ เนี่ยคือ แหมจะเรียกว่าข้อดีก็ไม่ได้เนอะ คือเราไม่ได้อยากให้พม่ามาเผาเราแต่เรามองในมุมที่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าเออเนี่ยถึงจะเหลือแต่แบบนี้แล้วแต่ก็ยังเหลือความสวยงามให้เราได้เห็นวรเชษฐารามค่ะทุกคนนะคะ ทุกคนคะตรงนี้ไม่ใช่ทางลงนะตรงนี้ไม่ใช่ทางลงกี้สันนิษฐานว่าตรงนี้มันน่าจะเป็นทางเทียบอะไรสักอย่างหนึ่งอะ นึกภาพออกใช่ป่ะมันมันเป็นช่องอะไรบางอย่างอะ แต่ไม่ไม่ฟันธงนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ไปค่ะทุกคน อันนี้มีวิหารหลังเล็กอยู่หลังหนึ่งอยู่ทางด้านฝั่งทางทิศเหนือนะคะทางด้านท้ายของเอ่อเจดีย์ประธานก็คือหลังนี้นะคะเห็นไหมคะ นี่คือวิหารนะ ไปค่ะ เดี๋ยวเดินไปจบที่ด้านหน้าแล้วกันนะคะทุกคน งามขนาดวรเชษฐารามมีวิหารอยู่อีกสองหลังอ้าวอยู่อีกหลังหนึ่งทางด้านทิศเหนือด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ฝั่งกระด้านทิศใต้เอ่อทิศใต้ไม่มีนะทิศใต้ไม่มี งามจริงๆ เนี่ยค่ะเป็นวิหารอีก เป็นวิหารอีกอีกหลังหนึ่งนะคะเห็นไหม แต่อันนี้จะยาวกว่าอันนี้จะเล็กกว่านะคะอันนี้จะเล็กกว่า อันนี้จะดูยาวกว่านะคะแล้วมีเสาด้านในเป็นเสาสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยนะคะทุกคนมีรากฐานของอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ เหลือแต่รากฐานค่ะคิดว่าน่าจะเป็น เป็นเป็นเป็น มันไม่มีเสาข้างในเลยนะคะทุกคนอันเนี้ย อาจจะเป็นไอ้นี่ก็ได้เหมือนเป็น เออ เดี๋ยวนะ ถ้ามันมีตาฐานแบบนี้มันจะเป็นอะไรไปได้ล่ะ เป็นที่นั่งเหรอเป็นเหมือนศาลาปะประมาณนี้ปะ เดาไม่ถูกอ่ะคือคือแผนผังก็ไม่ได้ระบุบอกไว้ว่าตรงตรงที่กี้ยืนตรงนี้มันคืออะไรนะแต่ถ้าเป็นวิหารน่ะอย่างน้อยมันจะต้องมีเสาทุกคนเห็นไหมมันจะต้องมีเสา มันจะต้องมีเสาแต่อันเนี้ย อันเนี้ยลักษณะเหมือนเป็นสร้างขึ้นมาเป็นอาคารเฉยๆเหมือนแบบมีมีรากฐานแต่ไม่แน่ใจว่าหลังคาเป็นยังไงนะคะมันไม่มีเสาด้วยนะแต่มันไม่ใหญ่นะตรงเนี้ย นะแล้วก็ อันนี้อีกอันนึงอันนี้เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ ลักษณะเหมือนเป็น เดี๋ยวนะคะทุกคน มันเป็นตันๆน่ะแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะอันเนี้ยอย่าบอกนะว่าเป็นเจดีย์ เป็นรากฐานของเจดีย์เหรอคะ ไม่น่าจะใช่อ่ะ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้เป็นวิหารที่กี้บอกไปเมื่อสักครู่นี้เอ้ยกี้ไม่เคยเดินมาบนนี้เลยนะเนี่ย เนี่ยค่ะวิหารที่นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ โอเค แล้วก็ทางด้านหน้าค่ะทุกคน จะมีในส่วนของ เจดีย์คู่ อันนี้กี้ก็ไม่เคยเดินมาใกล้ขนาดนี้เลยเหมือนกันนะคะ สักครู่นะคะ แล้วรู้สึกเหมือนจะขึ้นมาได้ด้วยนะคะ เนี่ยมันมีบันไดอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นปะ นี่ ขึ้นมาเลยค่ะ มีเจดีย์คู่อยู่ตรงนี้นะคะ คู่กันเป็นเจดีย์ย่อมุมอยู่ตรงนี้ เนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยสันนิษฐานว่าเจดีย์เนี้ยมันอาจจะเป็นเจดีย์ที่ใช้บรรจุอัฐิของพระนเรศวรก็ได้ อันนี้กี้หมายถึงในความเชื่อในยุคก่อนนะในยุคก่อนหน้าที่เขาจะมีการพิสูจน์อะไรกันมาในช่วงหลังนี้นะแต่ช่วงหลังนี้ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะนะคะ เนี่ยค่ะมีเจดีย์คู่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปจบกันที่บริเวณด้านหน้านะคะ ของวัดวรเชษฐารามค่ะทุกคนหรือว่าเขาเรียกว่าที่นี่ว่าวัดวรเชษฐ์ในเกาะวรเชษฐ์ในอยุธยามีทั้งหมดสามที่นะคะคือวรเชษฐ์ตรงนี้วรเชษฐ์ในเกาะหรือวรเชษฐาราม แล้วก็วรเชษฐ์ที่อยู่นอกเกาะ ไปทางแถวแถววัดวัดชัยอ่ะเลยวัดชัยไปอีกนะคะ แล้วก็อีกวรเชษฐ์หนึ่งเหมือนจะอยู่อีกอำเภอหนึ่ง เขาก็ว่าที่นั่นก็น่าอาจจะใช่แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงนะคะคิดว่าน่าจะเป็นที่ที่กี้พูดไปเมื่อสักครู่นี้แหละว่า เพราะว่าพวกบรรดานักวิชาการหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย ในชั้นหลังเนี่ยเขาก็มีการสันนิษฐานกันไปในทิศทางเดียวกันว่า น่าจะเป็นที่บริเวณจักรวรรดิที่หน้าวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรมากกว่าแล้วก็นำพระบรมอัฐิเนี่ยไปไว้ที่ท้ายจรนำที่ วัดพระศรีสรรเพชญนะคะเพราะที่นั่นเป็นสุสานหลวงของพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยานะคะอันนี้คือบริเวณด้านหน้า เอ่อด้านหน้าทั้งหมดนะคะ ก็คือวิหาร เห็นไหมคะ อย่างที่กี้บอกว่าพระพุทธรูปเนี่ยปางเดียวกันกับในอุโบสถเลย แต่ข้างในวิหารเนี่ยจะไม่ยิ้มนะคะ แต่ว่าในอุโบสถเนี่ยจะยิ้มมากนะคะ อ่ะโอเคค่ะทุกคน ไปค่ะสำหรับวรเชษฐารามไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ส่วนอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ ก็ต้องไปย้อนดูในคลิปเก่าๆที่กี้เคยพามานะคะ เดี๋ยวเราจะไป drop กันที่วัดวรวรโพแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ตามมาเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ